เล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงครับตอนเจอโลมา
เอ่อตอนเห็นแรกเห็นมันลอยมามันลอยมาเราก็ไม่คิดว่าอะไรทีนี้พอมาเข้าฝั่งเห็นเอ่อบางเขาอยู่ตรงนั้นเขาตะโกนเขาบอกว่าปลาโลมาตายเราก็เลยเดินไปดูแล้วทีนี้ตอนที่แรกเห็นอ่ะ มันมันมีไส้ไหลออกมาด้วย แล้วก็มีเลือดแดงๆน้ำแดงๆไหลออกมาจากตัวเขาด้วยเขายังมีเลือดอยู่ อ่าที่แรกอ่ะแล้วทีนี้ เราก็เลยว่าเฉยก็เลยโทรไปแจ้งนักข่าวไปทางพัทยาเนาะ ให้เขามาแล้วก็ส่งวิดีโอไปที่เราเราก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งไปภาพหนึ่ง
อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็ปล่อยแล้วทีนี้คนก็ไปดูเยอะแยะน้ำคลื่นมันแรงทะเลมันแรงอ่ะมันก็ซัดซัดซัดมาเรื่อยมาถึงก้อนหินมันก็เลยติดหินอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ
แล้วทีนี้กรมประมงโทรมาว่าให้ช่วยเอาขึ้นหน่อยก็เลยให้แฟนไปเอาขึ้นมา
อ๋อ
แฟนหนูไปหิ้วขึ้นมาเมื่อกี้ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ให้
ครับ และเคยเห็นไหมโลมาตัวเนี้ย
ไม่ไม่รู้ว่าแต่เราเคยเห็นโลมาอยู่แต่เมื่อห้าปีที่แล้วมันจะมีโลมามาได้อยู่ประมาณสามสิบตัวหัวโกนนู่นน่ะจะมาเล่นน้ำกระโดดเล่นทุกวันโกนกับวันพระเขาจะมา
แถวนี้เคยเจอ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วทีนี้มันตายไปตัวหนึ่งได้ยินข่าวว่าทางปราสาทจันทธรรมอ่ะเขาเอากลับไปเขาเอากลับไปไปไปที่ปราสาทจันทธรรมอ่ะนั่นแหละแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยแล้วก็เพิ่งจะมาเห็นเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าที่เดียวกันหรือเปล่ามาจากพัน
อ๋อ
สายพันธุ์เดียว
ตัวเดียวกันไหม
ใช่ใช่
กัน